สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องนักมวยชวนกินนะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube และ Facebook เลยนะครับผม ปีนี้ก็เป็น EP 1เรามีแขกรับเชิญครับผม ตะวันฉาย ทอชัยเศรษฐ์ครับผม
นี่ครับผมโอ้โหวันนี้
วันนี้ก็
หมูปิ้งเพียบเลย
เป็น EP แรกครับผมก็กินหมูปิ้งไก่ปิ้งร้านตัวเองไปก่อนครับ
ในร้านพี่เองใช่ไหมที่ผมไปถ่ายมาร้านนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ ไม้ละ5 บาทครับผม วันนี้เราก็มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับผม
ทีเด็ดอันนี้พี่หนุ่มอะไรทำเองเหรอ
นี่ ทำเองครับ จากที่ร้านฝีมือครับผม
อืม
แล้วนี่ก็เป็นไก่ปิ้ง
อืม
อันนี้หมูปิ้งครับผม ไม้ละ5 บาทครับ วันนี้เราก็จะมากินกัน100 ไม้ครับผม
ฮะ
100 ไม้ครับ จัดหนัก EP แรก นี่ก็มีผักสลัด มีแตงดู นี่ อันเนี้ยดูดิ อันคุ้นๆปะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อันนี้เราก็จะเริ่มกินกันเลย
ถ้ากินหมดนี่ก็พอดีอะ ไฟหน้าก็ไม่ต้องต่อยแล้ว144 45ไปเลย150บวก
ไม่ต้องถามเลยว่าทำไมตะวันฉายถึงโตเอาโตเอา
ก็ดูดิ
<laughs>
มันเพียบเลยนะหมูอ่ะ
วันนี้เราก็เริ่มกินกันเลยครับ นี่ครับ หมูปิ้งครับ นี่
แถวร้านกอไผ่ร้านนี้อร่อยมากครับ อร่อยที่สุดในกอไผ่แล้วเพราะมีอยู่ร้านเดียว
เฮ้ยว่าไปนั่น
<laughs>
มันก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับผม นี่เพิ่งหุงมาร้อนๆ ไม่ว่าจะรวยจะจนอ่ะ ทุกคนก็ล้วนกินหมูปิ้งกันมาทั้งนั้น
โอ้ผมเมื่อก่อนกินทุกวันเลยตอนเด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนไม่ทันไงตัดแวะซื้อหมูปิ้งหมูปิ้งกินหมูปิ้งทุกวันน่ะ
ข้าวเหนียว
กินแต่หมูปิ้งคิดอะไรไม่ออกก็ไปโรงเรียนสายไงพี่ซัดแต่หมูปิ้ง หมูปิ้ง4 ไม้ข้าวเหนียว20
สุดยอดนี่เรียนมาแล้วกันตั้งแต่เด็กครับผม
กินหมูปิ้ง
ตั้งแต่ตัวเท่านี้
เฮ้ยคนละตัวเท่านั้น
นอนนอนนอน
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็มีเล่นมุกนี่ครับ จิ้มกับน้ำจิ้ม พริกน้ำพริกหนุ่มครับดู ใส่เข้าไป
โอ๊ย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 
5 บาทครับ จกข้าวเหนียวแบบไทยบ้านนะครับ เลอะมือไปหมดครับ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับวันนี้เตรียมมากินเต็มที่
อืม อืมอืม
เอาพริกหน่อยนะ
จำได้อีพีนั้นอะ
นี่ครับพริกขี้หนู
อืม อือหือ
ดังก๊อบก๊อบ
ก๊อปตึ๊บเลยนะก๊อปอะ
ดูเสียงธรรมชาตินะ
อืม
มีกงมีไก่ขัน
อ่า
อันนี้ก็อยู่ที่บ้านผมเองครับ ที่พัทยานะครับอย่าคิดว่าต่างจังหวัด บ้านตะวันฉายก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ครับ
อยู่หลังบ้าน
มาซื้ออยู่ ได้มาซื้ออยู่ใกล้ๆกัน เป็นครอบครัวเดียวกันครับต่อไปครับ
แต่กวาดได้สดเลยเนี่ย ดินเกาะอยู่เลยเราอะ
ถ้าสดมาจากไร่
<laughs> ล้างเนี่ย ดินเกาะอยู่เลย
นี่ก็เป็นไก่
อืม
พริกไทยดำครับ
แตงกวาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งกิน
ดินยังเยอะอยู่
<laughs> เก็บมาจากสวนเลยไหม
ใช่ครับ
นะ
ก็นั่งกินกันไปเรื่อย
อืม
วันนี้ก็หมูปิ้ง EP แรกไปก่อนครับ
อืม
ยังไงก็อย่าลืมติดตามผมนะครับผมจะเอามากินอะไรให้ดูกันเรื่อยๆช่องน้องผมก็ถ่ายชีวิตประจำวันใช่ไหม
อืมช่องผมอะ เรื่อยเปิดแล้วไปเรื่อยผมอะ
ช่องตะวันฉายครับอย่าลืมไปติดตามมันด้วย ตอนนี้กำลังมาแรง
โอ้
เดี๋ยวก็แสนซับแล้วป่ะ
โอ้เมื่อก่อนคนดูแสนซับตอนนี้โอ้โห
โอ้ย
หมื่นสองหมื่นแล้วนะ แม่งลดลงเรื่อยๆไม่เป็นไร
นั้นวิววันนั้นวิวไม่ใช่ซับ
อ๋อ อืม
ยอดวิวมันมีบ้าง
อืม
เป็นไปเรื่อยครับเรา มีผักครับผักสลัด ปลูกเองที่บ้าน มีน้ำพริกดู
อืม ไม่กินข้าวเช้าไหมเราอะ
ค่อยหิวฮะ
<laughs>
ซัดเอาซัดเอา
ชิมไก่ไหมชิมไก่
ไก่พริกไทยดำนะ
เหรอ ตูดไก่อะทำตูดไก่หรือทำเนี้ย
เนื้อนี้เนื้อกับหนัง
เหรอ
มันตรงกัน
อืม
นี่เป็นหมูปิ้งสูตรโบราณนะเนี่ย
เหรอ สูตรให้คนแก่ทำให้
ไม่ใช่ทำเองเลยอะ
อ๋อ
แต่มันเป็นสมัยโบราณไง
อืม
ทำนานแล้วน้ำพริก
ที่ว่าตายายทำให้
ฮะ
เรื่องของโบราณสูตรโบราณ
สูตรโบราณเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ ทุกคนเขานิยมกินหมูปิ้งนมสดกันไง
อืม เราตั้งใจกับพวก
แต่ใช่เราอนุรักษ์ความเป็นไทยไงโบราณอยู่ ไม้ละ5 บาทครับ นี่ก็5 บาทเหมือนกัน ไก่ปกติมีเยอะกว่านี้นะ แต่อันนี้เอามาแค่นี้พอ เพราะขี้เกียจย่าง
อืม
<laughs> อันนี้นั่งย่างเองหมดเลยนะ
วันนี้ก็50กว่าไม้แล้วมั้ง
มาร้อย
<laughs> โอ้
นั่งกินกันไปเถอะนะ
อิ่ม
เรื่อยๆ ข้าวเหนียว แม่หนึ่งให้ นิ่มมาก มาบ้างหิววะ น้องไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
เอาเตี๋ยวพามาเมื่อกี้ แต่กินได้อร่อย
ไม่ไรเธอมากินได้ ช่องเปิดใหม่อ่ะ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะผมจะได้มีอะไรมากินเยอะๆ
อืม ก็มีกำลังใจ
ให้มีกำลังใจในการทำอ่ะ ช่วงนี้โควิดมงมวยไม่มีใครได้ต่อย โหนี่ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ด้วย
อ่าใช่
หยุดกันหลายเดือนแล้วเกิน อร่อยมากเราซัดกันต่อเนื่องนะ ซัดกันต่อเนื่องเลยดู
พี่ซัดต่อเนื่องเลยผมไม่หมด
โดนรวดไปเลยของอ่ะ ธรรมชาติไม่ต้องตกใจธรรมชาติมีไก่มีนก
อ๋อไก่ มีนกมีไก่มีนกมีเด็กอะไรเงี้ย
มีหมา เราถ่ายชิวๆไงธรรมชาติเอาความเป็น
อ๋อเด็กแต่เด็กไม่มี
เนาะ
มีเด็กอะ
เด็กอะไรอ่ะ
เด็กเด็กนะ
อ๋อเด็กเล็กๆอยู่ก็
อ๋อ
พูดไป หลงขาลอยมา
<laughs> ไอพี่เขาไม่ถือหรอกเรื่องอดีตอะเขาพูดได้อะ
เออเนาะอดีต
โอ้ยอ่ะ
ไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญที่สุด
อ๋อ บอกแม่กลับบ้านแล้วก็ไม่กลับอะประมาณเนี้ย
เฮ้ยว่าไปนั่น มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว
<laughs> อ๋อ
เรากินเรื่องหมูปิ้งกันต่อดีกว่านะ
อ๋อ
<laughs> นั่นเห็นไหม
เอาหมากัดด้วย
มีทั้งหมากัดมีทั้งหมูปิ้งเนี่ยอร่อย ไม่ใช่ไปลองชิมกันได้ กินมากินมาก็เยี่ยมเหมือนกันเนี่ย เรากินได้เรื่อยๆ วันนี้ ลองกินกันได้ต่อเนื่องครับ ก็ทำเวลา รีบไปไหนมาแล้วอ่ะ
อืม
น่าจะอยู่กินกันอีกประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ
กินด้วยผักเนี่ยกินเยอะๆเอากินผักไปด้วย
อืม อืม
พริกด้วยกินพริกเข้าไป
อืม
โอ้แข็งแรง
อืม
อืม เนี่ย
อืม
พอดีปากป่ะด้วย
ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่พี่ทำ
<laughs>
ไม่น่าจะใช่พี่ ไม่ใช่มีหมาเลยไหม บ้านบ้านไทยบ้านนะ
นะ ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วอยู่ไหนไอ้จิ๋วอะ
ไอ้จิ๋วไม่มา
มา
อยู่บ้าน
ไอ้จิ๋วในตัวเท่านี้
ใช่ เมื่อวันถ่ายอ่ะตอนเด็กอ่ะ ตัวเท่านี้จริงๆตัวเล็กมากผอมมาก
อ่า
ไม่รู้มันมากินอะไรมา2-3 ปี มันโตใหญ่กว่าผมอีกแล้วนะ
<laughs> เอาไปดูรูปเก่าแล้วแบบโอ้โหแม่งกูโตขนาดนี้เลยวะ
เออผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนเด็กจะโตนะผอมแห้งแล้วเป็นโรคคอดอกอ่ะ แบบไอ <coughs> ตลอดเวลา <coughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรมา
เป็นปีอ่ะ <coughs> เหมือนกับส่งซิกตลอดเวลา <coughs> เนี่ย
สุดยอดตัวผอมมากเลยนะ
ผอม ตัวเล็ก
อืม
เดี๋ยวน้อง หมูปิ้ง ย่า
เดี๋ยวเราก็กินกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ
อืม เอาแค่นี้ก่อน
เราก็ไม่แบ่งๆให้น้องๆเด็กๆกิน
ใช่
อันนี้ก็เป็น EP แรก
ลองเซิร์ฟไปก่อน
ใช่อย่าลืมก็ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับผม
กดไลค์กด subscribe ด้วย
ใช่
ช่องผม
ช่องนักมวยชวนกิน
อืม
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องน้องผมด้วยครับ
ครับของทางตะวันฉายพิมพ์ตะวันฉายก็ขึ้นครับผม
ครับผมยังไงก็กราบสวัสดีครับกับหมูปิ้งโบราณ
ครับ สวัสดีครับผม
หรือว่าหมูปิ้งนักมวยครับผม
อืม
นี่ทำเองกินเองนักเลงพอ นี่
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ครับ